ลองทำดู ส่วนเป็นไงให้มันเท่ากันก่อนใช่ไหม9ส่วน14ลบด้วย1ส่วน2คูณอะไรคูณอะไรเข้า ให้ส่วนมันเท่ากัน
7ครับ
คูณ7ใช่คูณ7ทั้งเศษและส่วน คูณ7เนาะ อ่ะได้เป็น9ส่วน14ลบกับ1คูณ7ได้
7ค่ะ
7 7ส่วน7อีกฝั่งหนึ่งเหมือนเดิมนะคะเป็น7ส่วนเป็น x ส่วน7เนาะ
มิสคะไม่ใช่7/14หรอคะ
อ๋อส่วน14ใช่7 2 14อ่ะลบกันเหลือเท่าไหร่9ลบ7เหลือ
2ค่ะ
ก็ 2
2 ส่วน
ส่วน14ครับ
2ส่วน14อีกฝั่งหนึ่งเหมือนเดิม x ส่วน7ต่อไปยังไงต่อ7มันเป็นอะไรอยู่
มันเป็นหารครับ
หารอยู่ย้ายไป
คูณครับ
คูณค่ะ
คูณย้ายไปคูณ คูณ7ตัดกันได้ไหมเอ่ย
ได้ครับ
แป๊บนึงนะมันหลุดหน้าจอ
ก็ได้เท่ากับ1ครับ
ตัดกันได้7 1 7 7 2 14มันหลุดหน้าจอไหมมองเห็นป่ะ
เห็นค่ะ
1ครับ
ต่อไปแล้วไงต่อ2ตัด2ได้อีกใช่ไหม2ตัด2ได้ แสดงว่า x เป็นอะไรของเรา คำตอบ
หนึ่ง
1ครับ
x น้อยกว่า1เนาะ ดังนั้นได้เลยเราเขียนคำตอบว่าดังนั้น ขอเลื่อนแป๊บนึงนะ ดังนั้นคำตอบของ จำนวนจริงทุกจำนวนที่เป็นไง
ก็หนึ่ง
ใช่ที่น้อยกว่า1นั่นเอง ได้ไหม เขียนในสมุดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเอาไปลงแบบฝึกเนาะ หรือถ้าใครไม่มีสมุดก็เขียนลงในกระดาษก่อน แล้วค่อยเอาไปลงในสมุดทีหลัง เสร็จไหมข้อหนึ่ง มีใครยังไม่เสร็จข้อหนึ่งไหมเอ่ย ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำใครขออนุญาตไปเข้าห้อง ถ้าเสร็จข้อหนึ่งแล้วมีไปต่อข้อสองนะ มาข้อสอง x ลบสองส่วนสอง มากกว่าหรือเท่ากับ 2x ลบสาม ส่วนด้วยสาม เจออย่างนี้ทำยังไงเอ่ย x ลบสองส่วนสองมากกว่าหรือเท่ากับ x 2x ลบสามส่วนสาม ทำยังไง รู้จักการคูณไขว้ไหมเคยเรียนไหมคูณไขว้ เคยเรียนไหมเอ่ย
เคยค่ะ
เคยจะข้อนี้ใช้ได้2วิธีนะคะจะใช้การคูณไขว้ก็ได้ เนาะหรือว่าจะทำยังไงทำส่วนให้มันเท่ากันก็ได้โดยการคูณคอรนอของมันเข้าไปโอเคไหม เอาคอรนอของมันคูณเข้าไปก็ได้ ลองดูนะเอาวิธีที่1ก่อน วิธีที่1ให้เลือกเอาว่าจะเอาวิธีไหน วิธี1มิจะขอเอาวิธีการคูณคอรนอเข้าก่อนนะ หาว่าคอรนอของ2กับ3เป็นเท่าไหร่เอ่ย คอรนอของ2กับ3คืออะไร
หกครับ
6 6แสดงว่าต้องคูณ6เข้า โอเคไหมทั้งสองฝั่งเลยนะคูณ6เข้าทั้งสองฝั่ง คูณ6เข้าไปเลย มากกว่าหรือเท่ากับ6คูณด้วย 2x ลบ3ส่วน3มันคูณอยู่เนาะแสดงว่า6กับ2เป็นไงตัดทอนกันได้ก็ตัดเลย2 1 2 2คูณ3ใช่ไหมคะได้6เนาะตัดกันได้3อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันมันตัดทอนกันได้ ตัดกันได้เลยก็3 1 3 3 2 6เราก็จะได้3คูณกับ x ลบ2มากกว่าหรือเท่ากับ2คูณกับ 2x ลบ3ได้อย่างนี้แล้วทำยังไงต่อ กระจายอะไรกระจาย3เข้าไปในวงเล็บใช่ไหมคะ เป็น3คูณกับ x ได้ 3x ต่อไป3คูณกับลบ2ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ลบ6มากกว่าหรือเท่ากับ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันกระจาย2เข้าไปในวงเล็บนะคะ ได้2คูณกับ 2x เนาะได้เท่าไหร่2คูณกับ 2x ได้ 4x ต่อไป2คูณกับลบ3ได้เป็นลบ6โอเคไหมเนี่ย ได้ไหมยังอยู่กับมินหรือเปล่า
ไม่อยู่ครับ
ทำไมตอนเรียนในห้องนี้พูดเสียงดังมาก ตอนออนไลน์นี่คือแบบไม่ตอบเลย
อ๋อจริงๆแล้วพวกผมเป็นเด็กดีมากเลยนะ
ตอบมิดด้วยสิเหมือนตอนเรียนในห้องเนี่ยพูดเสียงดังมากเลย
<laughs>
มิดพูดคนเดียวมิดเหงา โอเคไหมตอบด้วยนะ ต่อไป 3x ลบ6ย้ายอะไรก่อนเลย ลบ6ก่อนใช่ไหมลบอยู่ย้ายมา อะไร ย้ายลบ6มาบวกใช่ไหมมาบวกลบ6ฝั่งนี้ หมดไหมลบ6บวก6หมดไหม หมดเปล่า
หมดครับ
หมดเนาะเหลือ0นะอันนี้เป็น0นะคะ เป็น0เนาะ ต่อไปจะได้ 3x ย้าย 4x มาทำอะไร ย้าย 4x มา 4x เป็นบวกอยู่ใช่ไหมใช่ย้ายมาลบ มากกว่าหรือเท่ากับฝั่งนี้เหลืออะไรไหม ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำอีกแล้ว ฝั่งนี้ไม่เหลือเนาะ ก็คือ0นั่นเอง ต่อไป 3x ลบ 4x เป็นเท่าไหร่ กาต้อนยังอยู่กับมินไหม ตอบมินหน่อยเร็ว
อยู่มิดอยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับว่า
3x ลบ 4x เหลือเท่าไหร่
1x ครับเชื่อป่ะ
มีตังสมมติว่ามีตัง3 บาทซื้อของไป4 บาทอย่างเงี้ย พอไหมมันพอป่ะ
อืม
พอครับยืมเพื่อน
-1 มิด
มีตัง3 บาท
โอเค
ไม่ยืมเพื่อนสิไม่มีเพื่อนให้ยืมด้วยเพื่อนไม่ให้ยืมมีตัง3 บาทซื้อของ4 บาทมันพอไหม
เพื่อนไม่รักเราไงมิดฮะ -1ไงมิด
ไม่พอต้อง
ไม่พอ
ติดลบต้องติดลบโอเคไหมติดลบอะไร ติดลบ x
-1อ้าวลบ x ก็ได้
ติดลบ 1x หรือว่าติดลบ x นั่นเองใช่เนาะ มากกว่าหรือเท่ากับ0แล้วไงตอบได้เลยป่ะ ตอบได้เลยไหม
ตอบได้เลยครับ
จริงเหรอ x ยังติดลบอยู่เลย
อ้าวงั้นก็ลบเอาลิควิดมาลบตรง x ออกครับลบตรงลิควิดลบ
ไม่ได้
ก็หาย
ไม่ได้เป็นไงเอาอะไร เอาลบคูณเข้าใช่ไหมเอา-1คูณเข้าทั้งเศษและส่วนใช่ไหมทั้งหมดเลยเนี่ย
ครับ
คูณเข้าทั้งสมการเลยถูกไหม อ่ะแสดงว่าถ้าเอา จำนวนลบคูณเข้าเป็นไงเครื่องหมายเป็นไง ลืมหรือยัง
บวก
เครื่องหมายเป็นไงเปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
เครื่องหมายสมการเปลี่ยนเป็น น้อยกว่าหรือเท่ากับทันทีโอเคไหม อ่ะฝั่งนี้-1คูณ0ก็ได้ตัวเดิมถูกไหมก็คือได้0เหมือนเดิม โอเคเนาะ ได้ไหมเนี่ย
ก็ตอบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ตอบเลยดังนั้น คำตอบ ของอสมการ คือ จำนวนจริงทุกจำนวนที่เป็นยังไง
ที่น้อยกว่าศูนย์
ที่น้อยกว่าหรือ
หรือเท่ากับศูนย์
เท่ากับด้วยหรือเท่ากับ0จำนวนจริงทุกจำนวนที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ0
มิตรครับคือตอนนี้ผมอาจจะเปิดไมค์ไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าบ้านผมเขาซ้อมรบกันอยู่ครับ
ซ้อมรบคืออะไร
นั่นน่ะเขากราดยิงกันเลยครับ
ฮะ อยู่ใกล้สนามยิงปืนเหรอ
กราดยิง เปล่าครับ เขาเจาะดินครับ
อ๋อโอเค อ่ะอีกหนึ่งวิธีเนาะ อีกหนึ่งวิธีคือวิธีการคูณไขว้ถ้าใครไม่อยากเอาคอนอคูณเข้า ใช้วิธีการคูณไขว้ก็ได้อย่างเช่นดูนะ
มิด มิดครับอันนี้ต้องจดนะครับ
3 จดแค่วิธีเดียวจดวิธีไหนก็ได้
โอเค โอเคครับ
เนาะอ่ะ3คูณมาฝั่งนี้ จะได้3คูณกับ x ลบ2เครื่องหมายเดิมมากกว่าหรือเท่ากับ ต่อไปเอา2คูณมาอีกฝั่งหนึ่งคูณทะแยงมาอีกฝั่งหนึ่ง ได้2คูณกับ 2x ลบ3 อย่างนี้เลยโอเคไหม แล้วยังไงต่อแบบเมื่อกี้เลย เอา3กระจายเข้า ในวงเล็บใช่ไหมคะ กระจายเข้าไป ได้3คูณ x ก็คือ 3x ลบด้วย3คูณกับลบ2เนาะได้ลบ6มากกว่าหรือเท่ากับ อีกฝั่งหนึ่งก็เอา2กระจายเข้าไป เป็น2คูณกับ 2x ได้ 4x ลบกับ3คูณ2เนาะได้6อ่ะเหมือนกันเลย เหมือนกับตรงนี้เลยใช่ไหมเนี่ยได้ตรงนี้พอดีเลย แต่ว่าเป็นไงวิธี2บรรทัดมันสั้นกว่าเยอะเลยใช่ไหม เหมือนเดิมนักเรียนก็ย้ายข้าง จะเหลือ 3x มากกว่าหรือเท่ากับ 4x ลบ6แล้วก็บวกด้วย6เนาะ ลบ6บวก6เมื่อกี้เลยได้0ต่อไปก็ย้าย 4x มาลบอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเป็น 3x ลบ 4x มากกว่าหรือเท่ากับ0เมื่อกี้คิดแล้ว 3x ลบ 4x เหลือลบ x ใช่ไหมลบ x มากกว่าหรือเท่ากับ0เพราะฉะนั้นเอาลบ1คูณเข้า ทั้งสมการ เอาจำนวนลบคูณเข้าเครื่องหมายสมการเป็นไง เปลี่ยนทันที ฝั่งนี้ก็จะได้เป็น x น้อยกว่าหรือเท่ากับ0โอเคเนาะทำวิธีไหนก็ได้นะคะเหมือนกันเลยทั้งสองวิธี แค่วิธีที่สองมันสั้นกว่าแค่นั้นเอง
มิดครับ
ว่าไง
แต่ถ้าเป็นผมเนี่ยระดับ 400 ล้าน IQ เนี่ยผมจะไม่เลือกทำทั้งสองวิธีนะครับ
ก็คือไม่ทำเลยสักวิธีเดียว
แต่ผมจะเลือกเป็นข้อที่สามนั่นก็คือลอกเพื่อน อ่า เนี่ยแหละครับ
ไอคิวไปยิงนกกับพ่อไป
<laughs> ยิงหมูป่า
อ่าแก่
<laughs>
เห็นไหม ข้อสอบมีใครยังไม่เสร็จไหมเอ่ย
เขียนแค่วิธีทำเดียวได้ไหมครับ
ใช่เขียนแค่วิธีทำเดียวเท่านั้นเลือกมาเลยจะเอาวิธีทำไหน
ขอบคุณครับ
โอเคหรือ ไม่มีหรือเอาแค่วิธีทำเดียวนี่แหละ ตอนแรกว่าจะให้แคปหน้าจอไว้ก่อนไม่เป็นไรเขียนไปพร้อมมิดนี่แหละ เราเจอกันอีกที วันที่9ใช่ไหมวันที่9มาเรียนที่โรงเรียนป้าหรือว่าวันที่10มาเรียนที่โรงเรียน
วันที่10 ครับวันที่ 10
วันที่ 10 ครับวันที่10วันที่9น่าจะวันอาทิตย์
วันที่10 เนาะ โอเค
วันที่10 วันอะไรอะมิตร
ผมต้องคิดถึงเพื่อนแน่เลย มันเกิดคิว
วันที่ 10
วันศุกร์
เดี๋ยวนะ วันศุกร์เหรอโอเค
ไปเรียนวันศุกร์บ้าเปล่า
วันจันทร์ วันจันทร์เปล่า
โหมีเขาให้ผมไปเรียนวันศุกร์อะเนี่ยคิดได้ไง สอง
วันที่10 วัน
เออ
พูดเลย
อะไร
วันศุกร์มีวันศุกร์ดูแล้ว
วันศุกร์นี้
เออโอเค
ให้
ตามนั้น
ผมไปโรงเรียนวันศุกร์
ใช่
ผมต้อง
ก็วันเดียวเองบ่นอะไร
ผมจะกระโดดกอดเพื่อนเลย
วันเดียวเองที่ต้องมาโรงเรียนถูกไหม
ผมต้องใช่มิตรถ้าผม
กันได้กันได้ก็ได้ซอซีจัง
ขี้เกียจซักเสื้อผ้ามิ
ทำไมอ่ะเดี๋ยวคิวไปพับให้เอาเปล่า
เนี่ยอยู่3 วันก็ไปซักสิ
ให้มีดเขาซักก็ได้
เออใช่มีนาเดี๋ยวมิตรซักให้
ใช่มิตร เดี๋ยวมิตรซักให้
ตัวละ 100
โอ้โห ขุดเลือดขุดเนื้อมาก
โอเคไหม
มิตร
อย่างเงี้ยอย่างงี้คุณเลือกขุดเนื้อไป
นี่ไง เนี่ยถ้ามิตรซักให้นะมิตรดรีมซักอบรีด
ตัวละ100ไงก็มิ้นบอกอยู่ได้ตัวละ100ยังไม่รวมรีดนะถ้ารวมรีดก็ตัวละ200โอเคป่ะ
มี
ระวังด้วยเพราะเสื้อผ้ามีเขามันเป็นสีไงแต่สีตก
อ๋ออย่างนั้นผมซื้อใหม่ดีกว่าถ้าตัวละ200นั่น
อ่ะเสร็จแล้วนะข้อ2ไปต่อข้อ3นะ ถ้าใครมีหนังสืออยู่มันมีหลายคนเลยที่มีหนังสืออยู่ที่ตัวเองเพราะว่าไม่ได้ส่งกันบ้านมิตร เอามาเขียนเลยนะคะหน้าที่32เอามาเขียนได้เลยนะ ใช่ไหมกาต้อน
ผมส่งมิตรไปแล้ว
อ๋อเหรอเหรอผมไม่เคย
จริงเหรอ
เออ
เห็นคุณต่อแถวเลยนะครับ
<laughs>
ตอนแถวเลยเอาไปโยนไว้หน้าห้องวันศุกร์อะ
โอ้โหทำไมคุณโยนทำไมคุณทำนิสัยอย่างเงี้ยครับ
ไม่ได้โยนวางดีๆแบบเอาพรมแดงปูให้มันด้วยแหละอืม
โอ้โหไปเดินแบบอะครับ
ไปยิงนกกับพ่อคิวอะ
อ๋อยิงหมูป่า
อ่าโอเคเลย
มาข้อ3ข้อ3 x ส่วน3ลบด้วย 2x ส่วน5น้อยกว่าลบ1ส่วน3อ่ะข้อนี้ทำยังไง ทำยังไง ทำได้2วิธีเหมือนกันคือคูณไขว้ถูกไหม อ่ะคูณไขว้ตรงนี้ก่อนเนาะ หรือจะเอาคอรนอ คูณเข้าก็ได้ อ่ะมิขอเอาวิธีคอรนอเนาะเอาวิธีเดียวเลยคือคอรนอ หาคอนอของ3กับ5มาหน่อยเป็นเท่าไหร่คอนอของ3กับ5 คิวก็ได้อ่ะคิวคอนอของ3กับ5เป็นเท่าไหร่
10เฮียเอ้ย15ครับ
15 15แสดงว่าเอา15คูณเข้าใช่ไหม
ครับ
เอา15คูณเข้าทั้งสมการเลยนะมา
ครับผม
15คูณกับ x ส่วน3เสริมเล็บให้มันนิดนึงลบกับ15คูณกับ 2x ส่วน5น้อยกว่า เหมือนเดิม15คูณกับลบ1ส่วน3ตัดกันได้ไหม15กับ3ตัดกันได้ไหม
ได้ครับเอากรรไกรไปตัด
ได้ ไม่ใช่เอาไกลไปตัดหมายความว่าตัดทอนอะตัดทอนเศษส่วน
เกี่ยวจ้ะ
อ๋อ
โอเคเนาะอ่ะ
ได้ครับตัดได้
ได้3 1 3 3อะไรได้
เอา
สามห้า
สาม
15
สามห้า
สามห้า15ครับ
สามหก17ป่ะ
3
สามหก19เพื่อน
เดี๋ยวให้ท่องไม่3ใหม่เลยนะ
โอ้ยไม่เอามิไม่เอาไม่เอา
3 5 15ต่อไป
ต่อเลยต่อ Lady First
อ่ะไม่5ต่อไม่5ตัดกับ15ได้ไหม
ได้ครับ53 ครับ
ได้เท่าไหร่
สามครับ
5 1 5 5 3 15ต่อไปอีกฝั่งหนึ่ง3กับ15ตัดได้เหมือนกันได้เท่าไหร่
ห้า ได้
ได้ห้าครับ
ห้าครับ
ได้5อ่ะจะเหลืออะไร5คูณกับอะไร5คูณกับ
ห้าคูณกับ
x
x
เป็น
5x
เท่าไหร่เป็น 5x ต่อไปลบด้วย3คูณกับ 2x เป็นเท่าไหร่
5x
3คูณ2คูณกัน3 คูณ 2 6x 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 น้อยกว่าต่อไป5คูณกับลบ1ได้
6x อะครับ 4x อะครับ
-5 เปล่า
ลบ5คูณนะคูณ ได้ลบ5ถามกาต้อนอีกรอบหนึ่ง
เอาไม่ถามเสื้อกากีนุ่น
5x 5x
เกี่ยวอะไรเสื้อกากีวะเสื้อกากี
ลบกับ 6x อามัดมาเหรออามัดมาหรือเปล่า
มามิเสื้อกากีมา
มาครับมาครับมาครับ
นี่ยัง DM หาผมอยู่เลยเนี่ยเดี๋ยวผมเอารูปเสื้อกากีตั้งโปรไฟล์ไว้รอดู
อ่ะ 5x ลบ 6x อามัดตอบเท่าไหร่
อย่าอย่าอย่า
5x ลบ 6x อามัดตอบเท่าไหร่
สิเปียด
1x ครับ
-1หรือเปล่า
ไหม ติดลบ ติดลบนะติดลบ
ใช่ใช่ใช่
1x นะหรือว่าติดลบ
เสื้อกากีนี่นะ
x
เออเสื้อกากีตอบผิดนะนั่นน่ะ
น้อยกว่าลบ5แล้วไงต่อ ตอบเลยได้ไหม ตอบเลยได้ป่ะ
ไม่ได้ครับเพราะ x มันมีลบอยู่
ใช่ทำยังไงล่ะ
ฉีกกระดาษทิ้งแล้วก็เริ่มข้อใหม่
เอาอะไรคูณเข้าเอาลบคูณเข้าทั้งหมดเลยใช่ไหมจะได้เป็น
ใช่ครับคูณเข้า ใช่
x ถ้าเอาจำนวนลบคูณเข้าเครื่องหมายเป็นยังไงเครื่องหมายสมการ
ก็หมายจะมากกว่าครับ
ใช่เครื่องหมายมันจะเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนเป็นมากกว่าทันทีอ่ะเอาลบคูณเข้าตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่